ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนกลับมาพ้อกันนะครับกับอีกคลิปหนึ่งนะ คลิปนี้เดี๋ยวเป็น วิ่งล่างนะครับเป็นวิ่งล่าง เพราะว่ามันบ่ได้บวกหลายนะ วิ่งล่างสูตรนี้ก็ ให้ใช้แค่หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่น บวก1นะครับ เป็นวิ่งล่างนะหรือว่าเป็นวิ่งตัวเดียวนะครับ <coughs> ให้ใช้แค่หลักหมื่นบวก1นะครับ7บวก1เท่ากับ8นะ มันออกที่58นะครับ9บวก1เท่ากับ0นะ เดี๋ยวผมใส่แบบนี้ก็ได้7บวก1เท่ากับ8นะครับ ออกที่58 9บวก1เท่ากับ10ได้ที่เลข0ออก9ออก09นะครับ5บวก1เท่ากับ6นะครับ งวดต่อไปออก155012กลางออก06เลข6นะครับ8เลข0 6นะ งวดนี้นะครับ1บวก5บวก1เท่ากับ6นะมันออก02หมดเลย นะ026ขึ้นบนนะครับ เป็นวิ่งตัวเดียวนะส่วนมากก็มาล่างแล้วไปบนรางวัลหนึ่งนะครับเป็น196นะครับเลข6ไปที่เลขบน1บวก1นะครับ เท่ากับ2 1บวก1เท่ากับ2งวดต่อไปออก3 6 1 8 0 7ข้างล่างออก92นะครับเข้าที่เลข2 3 6 1 6บวก1 6บวก1เท่ากับ7 6บวก1เท่ากับ7ออก61บนได้ข้างล่างนะครับ9 8 1 4 1 7ข้างล่างออก61นะเลข7ขึ้นข้างบนอีกแล้วนะครับเป็นเลข7ขึ้นข้างบน เหมือนตัวนี้คือการ6ขึ้นข้างบนนะครับเป็นวิ่งตัวเดียว นะกะมันจะไปบนไปล่างเนี่ยกระสร้างมันเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวนะ งวดนี้นะครับ9 8 1 4 1 7หลักหมื่นคือเลข8นะครับ8ให้บวก1เท่ากับเลข เป็นวิ่งตัวเดียวนะครับงวดนี้ วิ่งตัวเดียวงวดนี้เขาได้เลข9นะ บรูว่าที่มาบนมาล่างนะครับ เนี่ย มันได้เลข8เลข0 6 6ไปบนนะครับ วันนี้ได้2 2มาล่าง แล้วก็กลับไปบนอีกนะครับได้เลข7นะได้เลข7กลับไปที่417ขึ้นไปบนนะครับ ที่นี่มาเบิ้ง อีกตัวหนึ่งนะครับ ไอ้ตัวนี้มันสิสั่นกว่านะสั่นกว่าไอ้ตัวนั้นอีก ให้เอา หลักหน่วยครั้งที่1นะครับ บวก2มันจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้2 8บวก2เท่ากับ0นะ0งวดต่อไปมันออก06นะครับถ้าจับกันนะ เดี๋ยว สมมติให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้ก็พอ นะครับ ผมจะเอา2ตัวเอา2สูตรนี้มาจับกันนะครับ สูตรแรกนะครับ หมื่นบวก1เท่ากับ6นะครับได้เลข6มาเข้าที่นี่ สูตรที่2ใช้หลักหน่วยบวก2นะครับ8หลักหน่วยครั้งที่1นะครับบวก2 8บวก2เท่ากับ0ได้เลข0ออก06นะครับ แล้วก็สูตรแรกนะออก06งวดแรกเข้า สูตรที่2นะครับสูตรแรกเขาได้1เขาได้6อยู่แล้วนะครับ5บวก1เท่ากับ6สูตรที่2 2 4 7 7บวก2เท่ากับเลข9นะครับเห็นป่ะ สูตรนี้ได้6สูตรนี้ได้9ซึ่งมันขึ้นมาบนนะครับมันขึ้นมาบน เลขบนออก196ครับมันไปบนก็ไปบนไปบนก็ไปบนด้วยกันนะ มันก็ดีนี่แหละมันจะดีอย่างหนึ่งถ้าเป็นไปบนก็คือไปบนด้วยกันนะมันออก96นะครับ งวดต่อไปสูตรแรกเขาได้1บวก1เท่ากับ2นะมันได้เลข2สูตรที่2 8 1 7 7บวก2 7บวก2เท่ากับเลข9นะครับเลข9ซึ่งงวดต่อไปนะครับเนี่ยมันได้2กับ9ออก92นะกลับมาล่างด้วยกัน ให้มันไปเป็นคู่สิ <laughs> กลับมาล่างด้วยกัน ต่อไปนะครับ6 3 6 1 8 0 7 6บวก1เท่ากับ7ได้เลข7นะได้เลข7 3ตัวท้ายครั้งที่1 5 4 9 9บวก2นะครับ บวก2เท่ากับเลข1นะวันนี้มันที่ได้1กับ7นะครับได้7กับ1ถึงงวดต่อไปออก9 8 1 4 1 7นะอันนี้เขาที่เลข7นี่เขาที่เลข1มันกลับไปบนน้ำกันนะครับกลับไปที่เลขบนก็เข้าของมันนะ มันไปบนด้วยกันล่างด้วยกันก็ โอเคแต่มันก็เข้าหาก็เข้ามา1 2 3 4นะ1 2 3 4งวดนะครับ ถ้ามาจับคู่กันมันที่เข้า4งวด งวดนี้นะครับ7บวก2เท่ากับเลข9นะมันเป็นเลข99 99นี่มัน บ่ค่อยออกปานใดนะมันโดดๆยังสิออกนะครับเลข99นี่ หรือว่าอย่างน้อยๆก็ติด9ไว้ตัวนึงนะ อาจจะมาไม่บนก็ล่างนะถ้าเกิดว่ามันบ่ออก99เลยนะครับ99นะครับงวดนี้ สูตรแรกเขาก็ได้9สูตร2ก็ได้9ถ้าเกิดว่า มันบ่มานํกันก็น่าจะเป็นเลขให้เป็นเลขเด่น9ไปนะครับอาจจะมาบนหรือล่างก็บ่รู้คือกันเพราะว่ามัน ยังบ่ไอ้นั่นนะครับเบิ่งว่ามันสิมาบ่เพราะว่ามันชนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวิ่งตัวเดียวมันก็สิวิ่งยาวกว่านั้นนะเนี่ยถ้าเป็นวิ่งตัวเดียวนะครับ เข้ามา1 2 3 4 5 6 6งวด7งวดนะครับ นะ ถึงวันนี้มันก็จังว่าแหละ มันได้เลข9สูตร2ก็ได้เลข9มันสิเป็น99ครับ จะเอาไว้พิจารณาเบิ่งแล้วก็อีกหลายสูตรอยู่บ่ทันได้ลงให้เบิ่ง นะ อันนี้ก็ เป็นสูตรเด่นล่างคือกันเด้ เด่นล่าง นะครับ ยังบ่ได้ลงให้เบิ่งนะครับวันนี้ได้4 5 6ถึงเอา4 5 6ไปจับกับเลข9พวกวันนี้ <laughs> วันนี้อันนี้ก็เด่นล่างคือกันนะเด่นล่างคือกัน ลดไปงวดหนึ่งทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดลดไปงวดหนึ่งนะครับ มันใส่บ่ยากดอกอันนี้ผมก็ใช้หลักหมื่นคือกันนะ หมื่นบวกหมื่นนะครับได้เท่าไหร่ให้ลดแต้ม1แต้มนะ เอาสูตรนี้ไปนำก็ได้อาจจะเป็นหาเก้านะเพราะว่าไอ้2สูตรมันหันมันได้9เนาะแล้วก็ สูตรนี้ได้5 6 7สูตรนี้ก็ได้4 5 6ชนกันที่5กับ6นะ มันส้นกันที่5กับ6อันนี้ก็เป็นเด่นล่างคือกันนะเด่นล่าง นะครับ เนี่ย มันที่เข้ามานะ ปึ๊บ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 8901เนี่ยเลข9มันก็อยู่นี่อีกนะครับ8901มันเลข4ตัวมันก็ที่เข้ายาวเนี่ยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17งวดงวดนี้เป็นงวดที่18 10 17งวดผิดไปงวดนึงนะมันเลข4ตัวกะมันเด่น8901นะมันก็ได้ที่เลข9เลข9มันก็ไปชนที่ สูตรนี้สูตรที่ลงให้เบิ่งเมื่อกี้นี่นะครับอันนี้ก็9อันนี้ก็9นะ มันได้เป็นเลข9นะครับ แล้วก็สูตรนี้มันสิมีเลข8อยู่นี่ เลข9อยู่นี่ นะครับเพราะฉะนั้น9ก็ เป็นตัวเด่นพอสมควรนะ9นี่ก็ได้เป็นตัวเด่นพอสมควร8901นะ นี่เดี๋ยวมาเบิ่งสูตรนี้ เป็นสูตรหมื่นคือเก่านะเป็นสูตรหลักหมื่นใช้หมื่นบวกหมื่นได้เท่าไหร่ให้เพิ่ม1ลด1นะครับ4บวก4เป็น8ก็เพิ่มไปก็เป็น9ลดก็เป็น7นะมันออกหา7 9บวก9เป็น18เพิ่ม1ลด1ก็ได้7ออก07นะครับ6บวก6เป็น12เพิ่ม1ลด1ออก03 3บวก3เป็น6วันนี้ผิดนะครับมันออก10หลังจากนั้น7บวก7เท่ากับ14ได้เลข4 4กับ <coughs> 4ก็เพิ่มไปเป็น5ลดก็เป็น3ออก58นะพี่น้องไปพิจารณาเบิ่งมันได้4 5 6นะครับ เพราะฉะนั้นนะเบื้องต้นนะครับเบื้องต้น เลขล่างนี่นะครับ ให้เป็น5969นะครับ เบื้องต้นให้เป็น2ตัว5969นะ ประมาณนี้ก่อนนะครับ59 69แล้วก็51นะ3ตัวนะครับเป็นเลขล่าง ก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับเดี๋ยวไอ้สูตรอื่นๆเดี๋ยวจะให้เบิ่งที่หลังนะครับ หมื่นบวกหมื่นนะให้ไปเฮ็ดเบิ่งนะครับใช้หมื่นหมื่น อันนี้ใช้หมื่นบวกหมื่น เราไอ้สูตรนี้ใช้หมื่นบวกหนึ่งนะครับเนี่ยเป็นวิ่งตัวเดียวนี่หมื่นบวกหนึ่ง นะครับวันนี้มันได้เลขเก้า เอาหมื่นบวกหมื่นกับ หมื่นบวกหนึ่ง นะครับ เบื้องต้นถ้าเกิดว่าลอตเตอรี่มาขายกะเอาหา969แล้วก็หา1ไว้นะครับ บ่ต้อง ไปใส่หลายตัวดอกเอาสูตรเด่นๆมันมานะครับ สูตรเด่นๆมันมาแล้วก็มาจับ เอาจัก 2-3 หางนะครับ มาก็มาบ่มาก็คือบ่มาแค่นั้นตัว ลงไปหลายสูตรเลขมันก็หลายตัวมันก็ซื้อน้ำบอลอนแล้วเนาะ <laughs> ซื้อบ่ไหวนะครับ นะ อันนี้เป็นล่าง อันนี้ก็ล่าง นี่มันอยู่ที่บ่ทันได้ลงให้เบิ่งนะเฮ็ดบ่ทันแล้ว อันนี้ก็สูตรหลักร้อยบนนี่หลักร้อยบนนี่ก็มันดังเนาะว่าหัน890นี่ดังคักเลข8เลข9นี่ ก็บ่มานะเลข9ก็กลับหัวไปนะครับ ร้อยบนนี่ก็ได้4 5 6เข้ามามันสิกระเด่นหากับ9นะเลข5ก็เลยเอาหา1ให้นำนะครับ หมื่นบวกหมื่นสูตรนี้ก็ได้5 6 7นะมันก็สิเด่นหาอีกแล้ว สูตรนี้ก็สิเด่นที่เลข9นะครับ เลข9เลข1นะบ่ซั่นก็58 59 50 51นะแต่ผมมาจับ91ได้เพราะว่าไอ้เลข2ตัวนี้สิบ่ค่อยมานำกันนะครับไอ้ เนี่ย สูตรมันก็ได้101 10 1นี่ เอา101บวก101นะครับแล้วก็บวก4คงที่มันสิบ่ค่อยมานำกันนะ อาจจะมานำกันอยู่งวดนึงคือที่ออกงวดที่ออก01นะครับ มันจะออก01นี่มานำกันอยู่งวดเดียวที่เหลือนี่มันสิบ่มานำกันนะครับ8901นี่ เพราะนั่นก็59 51นะครับหรือว่าอาจจะเป็น50เดี๋ยวจังว่ากันนะครับเพราะว่าเพิ่งลง คลิปนะครับ35801ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวจังพ้อกันนะเดี๋ยวสิหาไอ้เบิ่งว่ามันสิมีเด่นหยังอีกบ่ ก็ ประมาณ4สูตร5สูตรมันก็เด่นอยู่ที่นี่แหละ เลข9เลข5นะครับเบื้องต้นนะก็ เอาตามนี้ไปนะครับเป็นเลขล่างงวดวันที่16/7/65เอาสั้นๆเอาทีละจะจ่อนะ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้สวัสดีครับ